คุณผู้ชมคะนายกลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะนายกสั่งการเลยค่ะบอกว่าแก้มลิงนี้ต้องขุดให้ลึกขึ้นอีกหนึ่งเมตรจะได้มีพื้นที่รองรับหน้าฝนที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ภารกิจวันที่สองของการลงพื้นที่สี่บุรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีวันนี้นายกลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านลงไปก็พบปะพี่น้องประชาชนไปรับฟังประเด็นปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังซ้ำซากในพื้นที่บริเวณเทศบาลแก้มลิงและพื้นที่บริเวณย่านสถานีกาญจนบุรีซึ่งแบ่งเป็นสามโซนนะคะคือพื้นที่ตลาดกลางค้าปลีกค้าส่งพื้นที่ที่อยู่อาศัยระยะยาวพื้นที่สวนสาธารณะ นายกนี้ขอให้เร่งบริหารจัดการโครงการเนื่องจากที่ผ่านมาบริเวณตรงนี้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากสิบปีแล้วค่ะจึงขอให้กรมโยธาธิการและทางผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งดำเนินการตามแผนงานนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ฤดูฝนเข้ามาทุกทีแล้วอย่างเช่นการขุดลอกแก้มลิงนายกสั่งการเลยค่ะบอกขุดให้ลึกอีกหนึ่งเมตรได้ไหมจะได้เป็นการบรรเทาและแก้ปัญหาน้ำท่วมได้